เรารู้ดีกันอยู่แล้วว่าคนไทยที่อเมริกาเนี่ยไม่มีใครอยากอยู่แบบผิดกฎหมายหรอกค่ะ แต่ว่าเมื่อมันเป็นแบบนั้นไปแล้ว คุณต้องลองมานั่งนึกดูว่าเราควรทำอะไรให้มันถูกต้องบ้าง คุณมาคุณมาอเมริกา คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณอยากมีงาน มีเงินเก็บ คุณต้องทำให้มันถูกต้องก่อนค่ะ เรื่องไปทำงานแล้วเสียภาษีเนี่ยคุณเป็นโรบินฮูดคุณทำงานเสียภาษีได้อย่างไรบ้างชามเคยทำคลิปบอกวิธีทำเลขเสียภาษี TaxID หรือ ITIN เนี่ยสำหรับโรบินฮูดไปแล้วนะคะ ลองไปหาฟังกันดูค่ะ คุณเป็นโรบินฮูดทำไมคุณต้องทำงานเสียภาษี คุณจะได้อะไรจากประโยชน์นี้ก็ลองคิดง่ายๆค่ะ แบบไม่ต้องเห็นแก่ตัวเอง คุณย้ายประเทศมาอยู่ที่เนี่ย คุณใช้รถใช้ถนน ใช้สถานที่จอดรถส่วนรวม คุณไปโรงพยาบาล คุณพาลูกไปโรงเรียน บางคนใช้สาธารณูปโภคนี้ฟรีนะคะ คุณคิดว่าคุณจะคืนอะไรให้กับสังคมบ้าง ใครจะไปรู้ว่าในอนาคต คุณอาจมีสิทธิ์ได้เดินเรื่องทำใบเขียวเป็น citizen ขึ้นมา เงินที่คุณเสียภาษีทุกปีตอนเป็นโรบินฮูดค่ะ มันจะถูกย้ายกล่องสะสมทำให้คุณนะมีรัฐสวัสดิการเงินเกษียณเพิ่มขึ้น ยิ่งคุณเสียภาษีมานานเท่าไหร่เงินเกษียณก็จะมีเพิ่มขึ้นตามจำนวนปีตามความนานที่คุณได้เคยจ่ายภาษีมาตั้งแต่ตอนเป็นโรบินฮูดมันนั่นนะคะแล้วกลุ่มคนที่ถือวีซ่านักเรียนมาเหมือนกันนะคะ ดันไปแอบได้งานทำก็ควรไปเสียภาษีนะคะ ถ้าไม่อยากเสียภาษี เพราะจะอ้างว่าไม่ได้นะ ฉันถือวีซ่านักเรียนอยู่จะไปทำงานเสียภาษีไม่ได้ เดี๋ยวโดนจับหยุด ขอให้หยุดความคิดนี้ไปก่อน ไปเลย ความจริงคือคุณได้ทำงาน คุณควรจะต้องเสียภาษี นี่แหละคือเรื่องที่ต้องต้องทำให้มันถูกต้อง มันเป็นผลดีกับตัวคุณเองในอนาคต ถ้าอนาคตคุณมีโอกาสได้สมัครกรีนการ์ดและประวัติคุณทำงานแล้วเสียภาษีมาก่อน มันคือเกรดพลเมืองคุณภาพค่ะ เจ้าหน้าที่อาจจะสัมภาษณ์ไปอย่างนั้นแหละว่า อ้าว เธอมาวีซ่านักเรียนนี่ทำไมไปทำงานได้ล่ะ ก็ต้องเตรียมตอบคำถามนี้ ให้มันไม่ต่อต้านกับความเป็นจริงแล้วกันเนาะ แต่ถ้าคุณอยู่ในอเมริกาด้วยวีซ่านักเรียนมาเป็น สิบ สิบ ปีเรียน อี เอส แอล มาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยไปทำงานแล้วไม่เคยเสียภาษีเลยเนี่ย แล้ววันใดวันหนึ่งคุณได้สิทธิ์ไปสมัครกรีนการ์ดแล้วต้องตอบคำถามเจ้าหน้าที่ว่า คุณอยู่อเมริกามาเป็น สิบ สิบ ปีด้วยวีซ่านักเรียนที่เรียน อี เอส แอล คุณใช้ชีวิตอยู่มายังไง เงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าเช่าห้องค่าเทอมมาจากไหน เตือนกันไว้ก่อน ถ้าเป็นโรบินฮูดก็ผิดแล้ว อย่าผิดซ้ำซากค่ะทำงานมีรายได้ก็ไปเสียภาษีทำให้มันถูกต้อง เพื่ออนาคตที่ดีของตัวคุณเอง คุณไปทำงานแล้วไม่เสียภาษี คุณก็คือทำผิดนะคะ มันก็จะผิดซ้ำซาก จะผิดซ้ำซากไม่ได้เด้อ ประเทศนี้ต้องการเงินค่ะ ต้องการเงินมาพัฒนาประเทศ ยิ่งคุณเสียภาษีหนัก เขายิ่งชอบ แล้วเรื่องสถานะวีซ่าเนี่ย เรื่องรองลงมาจิ๊บจิ๊บเด็กน้อยมาก